สนับสนุนโดย อิมเมจฮอลิเดย์ แล้วคุณจะรักเรา อีลิทฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน
คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วเราอยู่ญี่ปุ่น คุณนิรุตและผมพาคุณผู้ชมเที่ยววัฒนธรรมเที่ยววิวทิวทัศน์นะครับไปชมไปชิมอาหารอร่อยๆวันนี้เราย้ายตัวเองกลับมาอยู่ประเทศไทยครับมาจังหวัดริมทะเลเราอยู่ที่ไหนครับคุณนิรุตครับ
เราอยู่ที่แหลมแท่นชลบุรี เรามีอาหารเยอะแยะเลย แต่สิ่งที่มีอะไรดีๆมากนี้เราไม่ใช่คนชลนะ
ครับ ครับ
เราต้องถามท่านที่รู้มากกว่าเราดีกว่า
คุณผู้ชมครับนี่ผมอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คมสันเอกชัยครับ
สวัสดีครับครับ
ครับชลบุรีมีอะไรบ้างที่ เรา มองข้ามไป
ครับก็ขอเรียนว่า ชลบุรีเนี่ยฮะเป็น จังหวัดหัวเมืองภาคตะวันออก
หัวเมืองภาคตะวัน
นะครับซึ่งสามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวชลบุรีเนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงถามว่าที่เที่ยวที่มีชื่อเสียงเก่าแก่ของชลบุรีเนี่ยก็หาดบางแสนแหลมแท่น
ชายหาดบางแสน
อ่างศิลาเขาสามมุกเป็นชุมชน ริมทะเลเก่าแก่ของชลบุรี
เชฟเอาอะไรมาเสิร์ฟ
เป็นปลาหมึกดำครับเป็นสปาเกตตี้หมึกดำ
สปาเกตตี้หมึกดำ
หมึกดำ
สปาเกตตี้เส้นหมึกดำผัดกับหมึกดำอีก
ไล่ไส้หมึกก็เป็นหมึกดำด้วย
หมึกดำด้วย
อ๋อครับ
เมื่อเราพูดถึงอาหารทะเลเนี่ยบางทีเรานึกว่าเราต้องไปถึง บางสะเล หรือไปแสมสาร คือชลบุรีเนี่ยเรามองดูว่า ไม่น่าจะมีอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องขับไปไกลถึงบางสะเลแสมสารก็ได้
เริ่มจากแหลมแท่น
โอ้โห
แหลมแท่น
แหลมแท่นนี่ใกล้ๆนิดเดียว
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขอเรียนว่า จะอร่อยที่สุดก็คือตรงความสด
เลยแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานใหญ่ๆอยู่งานหนึ่งครับซึ่งท่านผู้ว่าเป็นแกนนำจัดการเรื่องทั้งหมดเลยสีสันตะวันออก
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยอยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก
ครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด
ครับ
เป็นงานสีสันตะวันออกเนี่ยนะครับเราจัดกันมาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะครับ
ครับ
มาเลือกชมเลือกชิมเลือกช็อปนะฮะเราจะจัดกิจกรรม กระตุ้นแนะนำ การท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็มีเจ้าของสถานประกอบการโรงแรมร้านอาหารนะครับกิจการต่างๆเนี่ยนะครับมาร่วมกันออกบูธออกร้าน
ทั้งอาหารผลไม้
นะมีทั้งอาหารมี
ของฝากของที่ระลึก
ของฝากของกินนะครับของโอท็อปนะฮะพอใน4จังหวัดเนี่ย
ของทุกจังหวัด
ซึ่งแต่ละจังหวัดได้คัดของดีๆมา
แปลว่าคุ้มแน่ๆมางานนี้ได้ของลดราคานะฮะได้ของสดๆของแปลกๆแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยฝากท่านผู้ว่าลองเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านอีกรอบครับว่ามีอะไรบ้างฮะ
ครับก็ขอเรียน ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับงานสีสันตะวันออกซึ่งจังหวัดชลบุรีได้เป็นเจ้าภาพก่อนจะแวะพัทยาท่านจะแวะแหลมแท่นแวะอ่างศิลาดูชุมชนริมทะเลเก่าแก่ดูบรรยากาศของบางแสนนะสบายๆชิลๆก่อนเมืองพัทยาชลบุรียินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ตอนนี้อาหารเราเริ่มจะเย็นแล้ว
ครับ
อาจารย์นี่มันยกให้ท่านผู้ว่าหมดเลยครับ
แต่งนะคอเลสเตอรอลเยอะ
คอเลสเตอรอลเยอะ
คุณผู้ชมครับ ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลสีสันตะวันออกครับช็อปชิมริมทะเลหน้าแหลมแท่นจังหวัดชลบุรี จัดขึ้นในวันที่ 20-23 กรกฎาคมนี้ครับ